สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn กับคุณครูนาเดีย ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สอง นะคะ วันนี้เรื่องบทร้องเล่นนักเรียนอย่าลืมไปหยิบหนังสือแบบเรียนนะคะ หลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป สอง ของอักษรมาด้วยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราจะมีบทร้องเล่นมาสอนเด็กนักเรียนเพิ่มเติมค่ะ คาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปนะคะ เป็นเรื่องของจ้ำจี้นะคะ เป็นจ้ำจี้มะเขือเปราะ และคุณครูก็ยังมีจ้ำจี้ผลไม้แถมให้เด็กๆไปด้วยนะคะ เด็กๆได้ลองไปเล่นกับเพื่อนๆ ไปฝึกท่องฝึกจำได้บ้างหรือยังคะ ถ้าเล่นได้แล้วก็จะสนุกมากๆเลยนะคะ ร้องติดปากเมื่อไหร่ก็จำได้ก็จะเล่นสนุกเลยค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ มีเรื่อง บทร้องเล่นมาทบทวนกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ บทร้องเล่นนะคะ เป็นบทร้องประกอบการละเล่นต่างๆ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานค่ะ ตอนนั้นเราอธิบายยาวไปนิดนึงนะคะ คุณครูเลยมีสรุปย่อๆมาให้นักเรียนจดจำได้ง่ายนะคะ ว่าบทร้องเล่นมีลักษณะเป็นอย่างไร หนึ่ง เป็นมุขปาฐะขนาดสั้น อันที่สองค่ะ ใช้คำคล้องจองกัน อันที่สาม ทำนองก็ง่าย แล้วก็อันที่สี่ สนุกสนานด้วยนะคะ ใครจำได้ว่ามุขปาฐะแปลว่าอะไรบ้างคะ ลองตอบคุณครูหน่อยค่ะ ทางนี้จำได้ไหมคะ คนนี้มีใครจำได้ยกมือเลย ถ้าจำไม่ได้นะคะ คุณครูก็จะทวนให้อีกนิดนึงค่ะ มุขปาฐะก็คือ บทวรรณกรรมนะคะ ที่เกิดจากการส่งต่อโดยการบอกเล่าต่อๆกัน ปากต่อปาก ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการเขียนบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไม่มีถูกผิดค่ะ เราจะร้องยังไงก็ได้ เพราะเน้นที่ความสนุกสนานนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีบทร้องเล่นมาให้นักเรียนดู ครั้งที่แล้วนะคะ ที่คุณครูร้องให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของจ้ำจี้มะเขือเปราะนะคะ คุณครูก็บอกเด็กๆไปแล้วว่ามันมีทั้งร้องเล่นเฉยๆ กับการร้องเล่นที่แบบว่ามีเกม มีกิจกรรมมาร่วมด้วยนะคะ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินบทร้องเล่นสามบทนี้นะคะ ที่คุณครูเอามาฝาก โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอขี่คอโยกเยก อ่า เด็กๆนะคะ ตอนคุณครูเป็นเด็กเล็กเลยนะ แล้วคุณแม่จะกล่อมนอนนะคะ นั่งอยู่บนไม้โยกนะคะ แล้วก็จะร้องว่าโยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ด้วยน้ำเสียงนะคะ ของคุณแม่ ด้วยจังหวะที่คุณแม่ร้องนะคะ แล้วก็การโยกไปเด็กก็หลับเลยนะคะ แต่นักเรียนอย่าเพิ่งหลับนะคะ ไม่ใช่ฟังเพลินแล้วก็ง่วงนอนนะคะ โยกเยกอันนี้ถือว่าเป็นบทร้องเล่นแบบหนึ่งที่ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเล่นค่ะ เป็นบทร้องเพื่อความคล้องจองสนุกสนานเพลิดเพลินเฉยๆนะคะ อีกอันนึงที่คุณครูจะแนะนำก็คือ เด็กๆต้องเคยได้ยินแน่นอนเลย แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพงก้น หืม เคยเล่นกันใช่ไหมคะเราจะใช้ลักษณะเป็นเอ่อเอามือนะคะหนีบมือเพื่อนต่อๆกันไปแบบนี้หนีบกันไปเป็นชั้นๆนะคะแล้วก็เขย่าพร้อมกันแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระโพงก้นแล้วก็ เอามือขึ้นมาวุ่นวายอะไรกันนี่แหละแค่เล่นเล่นจับมืออย่างนี้นะคะแล้วก็ร้องไปด้วยนะคะเป็นกิจกรรมแบบว่าทำมีความสัมพันธ์ร่วมกันกับเพื่อนๆแต่เด็กๆคงจะสงสัยนิดนึงตอนที่คุณครูร้องให้ฟัง ว่าแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพงก้นบางคนครูเคยได้ยินเด็กๆร้อง แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นเอ๊ะ ตกลงมันกระพุ้งหรือมันกระโพงกันแน่นะ อ่า กระพุ้งหรือกระโพงกันแน่ ความหมายที่แท้จริงอย่าลืมนะคะเราต้องเขียนให้ถูกอ่านให้ถูกแล้วก็รู้ความหมายที่ถูกด้วยเนาะ เด็กๆเห็น สมมุติอันนี้คือเด็กชายเด็กชายแบงค์ เด็กชายแบงค์ยืนหันข้างให้กับคุณครู นะคะ เนี่ยค่ะตรงส่วนที่ป่องออกมาของก้นเนี่ยค่ะเขาเรียกว่า กระโพงก้นเป็นส่วนที่ป่องป่องออกมานะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเด็กๆร้องว่ากระพุ้งเนี่ยไม่ใช่กระพุ้งมันคือต้องอยู่ตรงแก้มเนี่ยด้านบนถ้าหมาจะกัดหมาจะกัดเราที่ กระโพงก้นหรือจะกัดที่กระพุ้งแก้ม หมาก็จะสูงไปนิดนึงเราอาจจะนั่งไว้หมากัดกระโพงก้นค่ะกัดที่บริเวณก้นของเรานะคะ แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระโพงก้นอันนี้ถูกที่สุดเลย อีกอันนึงเป็นบทร้องเล่นที่ไม่ได้มี กิจกรรมเล่นเช่นกันนั่นก็คือจับปูดำอันนี้ใช้สำหรับเด็กเล็กๆนะคะร้องไปเด็กๆก็ฟังเพลิดเพลินได้เรียนรู้ฝึกฝนเรื่องภาษาเป็นอีกประโยคนึงเออเป็นอีกประโยชน์นึงนะคะของบทร้องเล่นด้วย เอามือขึ้นมาเด็กสมัยก่อนนะคะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดมือนะคะกล้ามเนื้อมือทั้งมัดใหญ่มัดเล็กนิ้วอย่างนี้นะคะจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยซะเลยนอนเปโอละเหนอนในเปหลับไปแค่นี้ค่ะเด็กๆก็สนุกแล้วฟังเสียงคุณแม่ร้องไปได้ขยับมือตามเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นการเต้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะบทร้องเล่นที่ไม่ได้มี กิจกรรมมาเล่นเป็นเกมนะคะแต่เด็กๆก็ยังร้องได้จำได้แล้วก็สนุกดีใช่ไหมคะนอกจากบทร้องเล่นนะคะที่ร้องเล่นเฉยๆที่ไม่มีกิจกรรมไปแล้วนะคะคุณครูก็มีบทร้องเล่นที่มีกิจกรรมและเกมสนุกๆมาแนะนำเพิ่มเติมให้กับนักเรียนค่ะวันนี้มีตัวอย่างบทร้องเล่นแบบไทยนะคะกับการละเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการละเล่นมอญซ่อนผ้าก็พูดถึงชนชาติหนึ่งนะคะที่เป็น เคยอยู่ใกล้ๆกับประเทศเรานี่แหละนะคะเป็นชนชาติมอญแต่ปัจจุบันนี้ประเทศมอญเนี่ยไม่มีแล้วนะคะคนชนชาติมอญถือว่าเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะคะในสมัยก่อนนะคะมีเมืองหงสาวดีแล้วก็มีวรรณคดีของเรานะคะที่พูดถึงชนชาตินี้ด้วยก็คือ ราชาธิราชนั่นเองค่ะแต่ตอนนี้นะคะประเทศมอญนะคะก็ได้ถูกกลืนไปกับ เป็นบางส่วนนะคะเข้าไปอยู่ในประเทศพม่าแล้วก็อยู่ติดกับชายแดนไทยทางฝั่งกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่มีประเทศมอญอีกแล้วเนาะ บทร้องมีอยู่ว่ามอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอเป็นบทร้องเล่นภาคกลางที่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งนะคะเพราะว่าเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะจำได้เนาะ เวลาร้องคุณครูก็ใส่ทำนองเข้าไปให้สนุกสนานนิดนึงมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอเด็กๆก็ร้องวนไปนะคะวิธีการเล่น นั่งเป็นวงกลมค่ะแล้วก็ร้องวนไปมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังคนที่เป็นมอนนะคะซ่อนผ้าเอาไว้ข้างหลัง เดินวนรอบวงในขณะที่เด็กๆเนี่ยนั่ง ล้อมวงกันอยู่นะคะแล้วก็แอบวางผ้าที่ตัวเองซ่อนไว้ข้างหลังใครสักคนนึงก็ได้ในวงอย่าให้เขารู้ตัวค่ะหลังจากนั้นเพื่อนๆในวงก็ต้องสังเกตนะคะว่ามอนเนี่ยมีผ้าอยู่ในมือหรือเปล่าถ้าเห็นว่ามอนไม่มีผ้าแล้วก็คลำไปข้างหลังของตัวเองค่ะเจอผ้าอยู่ข้างหลังของใครนะคะก็ให้หยิบขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่ตีคนที่เป็นมอนที่เอาผ้ามาซ่อนเรานะคะถ้าเราไล่ตีไม่ทันค่ะเราก็ต้องเป็นมอนต่อไปส่วนใหญ่ก็จะไล่ตีไม่ทันนะคะเพราะว่าเพื่อนที่เป็นมอนก็จะวิ่งมานั่งที่ของเราก่อนค่ะมันมีกติกาอยู่ว่าวิ่งวนได้ทางเดียวนะคะจะไม่วิ่งวกไปวนมานะคะสมัยก่อนเด็กๆก็จะเล่นแบบนี้ร้องเล่นวนไป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ การละเล่นมอญซ่อนผ้ากันค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะเราเห็นเนื้อร้องของมอญซ่อนผ้ากันแล้วจะเห็นว่ามีความคล้องจองกันด้วยผ้านะคะ มอญซ่อนผ้าผ้าก็จะไปคล้องจองกับคำว่าตุ๊กตา นะคะอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอซ้ำคำเหมือนกันไว้โน่นไว้นี่นี่กับ ตีฉันจะตีก้นเธอค่ะ เรื่องราวของบทร้องเล่นสนุกสนุกนะคะก็มีเรื่องจริงเนี่ยนะคะซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะคะเขาบอกว่าการละเล่นมอญซ่อนผ้าเป็นของบ้านหนองขาวตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีชุมชนของชาวมอญอาศัยอยู่นะคะถ้าเราไปเที่ยวก็จะสาสามารถเห็นสะพานที่เป็นสะพานมอญนะคะทำจากไม้นะคะ ไม้ล้วนๆไม่มีเอ่ออะไรนะคะอิฐไม่มีปูนไม่มีเหล็กอะไรเลยนะคะสร้างจากไม้ข้ามไปนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีและชาวมอญส่วนใหญ่นะคะก็กระจัดกระจายแตกกระสานซ่านเซนไปทั่วค่ะในกรุงเทพนะคะก็มีแหล่งที่มีชนเชื้อสายมอญนะคะ เป็นจำนวนมากก็คือที่อำเภอพระประแดงค่ะแล้วก็มีอยู่ที่วัดมอญนะคะแถวแถวฝั่งธนนี่เองค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นการสะท้อนชีวิตชาวมอญที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่ะซึ่งชาวมอญเหล่านี้ก็มักจะมีหีบผ้าเก่าเก็บเสื้อผ้านะคะที่เอาไว้เก็บเสื้อผ้าเก่าไม่ให้ใครเห็นเพราะเขาจะไม่ทิ้งนะคะเก็บเอาไว้นะคะก็เลยเป็นร้องที่มาของเพลงมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอค่ะ เด็กๆลองไปฝึกเล่นกับเพื่อนดูนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยอาจจะเล่นได้มากกว่าจ้ำจี้สักหน่อยค่ะจ้ำจี้อาจจะ สองถึงสาม คนแต่กิจกรรมนี้อาจจะเล่นได้มากถึง สิบถึงสิบห้า คนเลยค่ะยิ่งวงใหญ่เท่าไหร่นะคะระยะการวิ่งก็จะกว้างมากขึ้นเท่านั้นและทุกคนก็จะคอยระมัดระวังนะคะว่าใครเอาผ้ามาวางไว้ข้างหลังเราหรือเปล่า ก็จะยากขึ้นที่จะหาเจอนะคะแล้วก็วิ่งไล่กันเด็กๆได้ออกกำลังกายด้วยนะคะในกิจกรรมนี้ไม่ได้นั่งเล่นเฉยๆเหมือนกับจ้ำจี้มะเขือเปราะแล้วค่ะได้ออกกำลังกาย สนุกสนานสมวัยเด็กๆนะคะ <coughs> ค่ะและกิจกรรมร้องเล่น บทร้องเล่นอีกอันหนึ่งที่คุณครูอยากจะแนะนำนักเรียนก็คือการละเล่นลีลีข้าวสารค่ะการละเล่นลีลีข้าวสารนี้นะคะ เป็นการเล่นของเด็กกลุ่มใหญ่อีกแล้วค่ะ มาล้อมวงเล่นกันนะคะจะเป็นเด็กที่โตหน่อยเอามือประสานกันนะคะทำเป็นคล้ายๆกับประตูกั้นแล้วก็ให้เพื่อนนะคะ เกาะเอวกันยาวเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเดินลอดผ่านซุ้มมือที่เพื่อนๆเนี่ยจับเกาะตั้งกันไว้แบบนี้นะคะระหว่างร้องผ่านไปก็ร้องเพลงไปด้วยร้องว่าลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนล้านคดข้าวใส่ชานพานเอาคนข้างหลังไว้เป็นบทร้องเล่นที่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งอีกแล้วบางคนก็ร้องครบแบบนี้ยาวๆบางคนก็ร้องขาดไปบ้างวรรคหนึ่งวรรคสองไม่เป็นไรค่ะแต่บทที่ร้องได้เยอะๆที่สุดเลยนะคะครบถ้วนเก็บข้อมูลมาที่สุดก็คือบทนี้นะคะรีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนล้านคดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูเฉพาะเนื้อร้องนิดนึงนะคะพอเราดูเนื้อร้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยนะคะที่นิยมเป็นเกษตรกรเพาะปลูกเป็นชาวนาค่ะปลูกข้าวนะคะก็จะเล่นตอนระหว่างที่ ทำนาปลูกข้าวนั่นแหละนะคะ รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก รีรีข้าวสารจริงๆแล้วเวลาเราไปชั่งน้ำหนักเนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยข้าวเปลือกเนี่ยเวลาในในจำนวนที่เท่ากันเนี่ยข้าวเปลือกจะเบากว่าข้าวสารเพราะว่าข้าวสารเนี่ยถูกเอาเปลือกออกไปแล้วใช่ไหมนักเรียนมันก็จะค่อนข้างจะมีแต่เนื้อข้าวเนาะพอมันอัดแน่นรวมกันไม่มีช่องว่างช่องโหว่ก็จะมีความหนักกว่าข้าวเปลือก คำว่าทนานะคะมีลักษณะ เป็นการตวงวัดโดยใช้หน่วยของสมัยโบราณค่ะ ใช้กะโหลกมะพร้าวนะเราเห็นกะลามะพร้าวใช่ไหมกะลามะพร้าวก็คือส่วนที่เขาตัดครึ่งเอามะพร้าวไปทำอะไรแล้วกะโหลกมะพร้าวก็คือใหญ่กว่านั้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาตัดเฉพาะส่วนปลายนะคะ ตักข้าวหนึ่งทนานเท่ากับหนึ่งกะโหลกมะพร้าวนั่นแหละสองทนานก็คือสองกะโหลกนะคะเขาบอกว่ามันก็มีหน่วยตวงวัดนะคะที่เป็นที่เป็นของเอ่อโบราณนะคะเขาบอกว่าประมาณยี่สิบทนานเท่ากับหนึ่งถังยี่สิบทนานเท่ากับหนึ่งถัง เราก็อยากรู้ว่าหนึ่งถังประมาณเท่าไหร่หรอหนึ่งถังเขาบอกว่าถ้าเป็นข้าวเปลือกนะ หนึ่งถังอ่ะมันสิบห้าเอ่อสิบสิบสิบกิโลกรัมถ้าเป็นข้าวสารน่าจะสิบห้ากิโลกรัมจำนวนจะเยอะกว่าในลักษณะของการตวงที่เป็นถังด้วยกันนะคะเขาก็เลยว่าลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก หนึ่งข้าวสารก็เหมือนกับใช้สองทนานข้าวเปลือกเนาะเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็เป็นสำนวนไทยค่ะที่เราควรจะ จำไว้นะคะเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านมีความหมายว่าค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปค่ะมีความประหยัดในการใช้จ่ายนะคะเก็บหอมรอมริบไปได้มาก็เก็บไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้คำที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพานนะคะพานอันที่นี้ไม่ได้หมายถึงภาชนะที่เป็นรูปพานเอาไว้ใส่ของเท่านั้นนะคะแต่พานในที่นี้ก็คือเป็นการกั้นนะคะกั้นเอาคนข้างหลังเอาไว้ ก็คือจากที่เพื่อนๆเรายกให้เขาลอดแบบนี้เนาะพอถึงท่อนพานเอาคนข้างหลังไว้ก็เอามือลดลงมาค่ะเพื่อจะครอบกั้นเพื่อนคนที่เข้ามาอยู่ในระหว่างมือของเราพอดีค่ะ มาดูวิธีการเล่นกันนะคะวิธีการเล่นนะคะเขาบอกว่า เล่นกี่คนก็ได้มีผู้เล่นแต่ต้องมีผู้เล่นสองคนนะคะยืนหันหน้าเข้าหากันโน้มตัวเอามือประสานกันเป็นรูปซุ้มส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะคะก็เกาะเอวต่อๆกันไปตามลำดับค่ะหัวแถวก็จะพาลอดซุ้มใต้มือพร้อมกับร้องบทรีรีข้าวสารทอนทนานข้าวเปลือกเมื่อร้องถึงประโยคคอยพานคนข้างหลังไว้หรือพานเอาคนข้างหลังไว้นะคะผู้ที่ประสานมือเป็นซุ้มค่ะก็จะลดมือลงมากั้นคนที่อยู่แถวสุดท้ายเอาไว้ซึ่งคนสุดท้ายก็จะถูกคัดออกไปจากแถวค่ะ แล้วก็เริ่มเล่นกันใหม่เช่นนั้นจนหมดคนนะคะสมัยตอนเด็กๆนะคะคุณครูก็จะแบบว่าเวลาเราเป็นคนเป็นนะก็จะนัดแนะกับคนที่อยู่ข้างเอ่อคนที่เราจับมือด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกั้นใครเราจะไปพานใครไว้กั้นใครไม่ให้ผ่านไปได้นะคะจะได้กั้นถูกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมบทร้องเล่นของเรานะคะที่คุณครูแนะนำให้นักเรียนเนี่ยก็ครบถ้วนแล้วนะคะนักเรียนลองไปฝึกดูนะคะตั้งแต่กิจกรรมแรกไม่ว่าจะเป็นจ้ำจี้นะคะหรือว่ารีรีข้าวสารหรือว่ามอญซ่อนผ้าที่เราเพิ่งจะเรียนไปในคาบนี้นะคะนักเรียนลองไปสอนเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่เคยเล่นนะคะให้เขาฝึกร้องเล่นดูก็ได้ค่ะเขาจะได้รู้สึกสนุกเหมือนกับเรานะคะและเราก็มีเพื่อนเล่นด้วยสำหรับวันนี้นะคะบทร้องเล่นของคุณอาเดียก็ขอจบไปก่อนนะคะพบกันใหม่คาบหน้าดูซิว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน บ๊ายบายค่ะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education